1.3 กระทู้ถามเเยกเฉพาะ ก่อนดำเนินการถามและตอบกระทู้ถามเเยกเฉพาะขอชี้แจงในที่ประชุมนะครับ 1. การถามและตอบกระทู้ถามเเยกเฉพาะแต่ละกระทู้ ให้ถามและตอบ ได้เรื่องละไม่เกิน2ครั้งนะครับและต้องถามและตอบให้เสร็จภายใน20นาทีตามข้อบังคับข้อ172และ173ประกอบข้อ167 2. กระทู้ถามเเยกเฉพาะได้มีการอนุญาตให้ประชาชนเข้าร่วมรับฟัง นะครับก็ขอความร่วมมือ จากผู้ที่ได้รับอนุญาตกรุณาปฏิบัติตามระเบียบสภาผู้แทนราษฎรว่าด้วยการอนุญาตให้บุคคลภายนอกเข้าฟังการประชุมสภาผู้แทนราษฎรพ262ข้อ4ข้อ5ซึ่งกำหนดให้ผู้รับอนุญาตต้องรักษามารยาทประพฤติตนให้เหมาะสมอยู่ในความสงบห้ามแสดงกริยา เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยหรือกล่าววาจาส่อเสียดใดๆหรือการกระทำใดๆเป็นการรบกวน ขัดขวางการประชุมและห้ามใช้เครื่องมือวัสดุหรืออุปกรณ์สื่อสารใดๆเพื่อบันทึกภาพบันทึกเสียงหรือกระทำการใดๆที่เป็นการถ่ายทอดการประชุมสู่บุคคลภายนอกนะครับหากมีการฝ่าฝืนก็จะเชิญออกจากห้องประชุมนะครับ สำหรับการพิจารณากระทู้ถามเเยกเฉพาะในวันนี้นะครับ เห็นว่าเพื่อประโยชน์ในการ ถามและตอบ กระทู้ถามของทั้งผู้ตอบและท่านรัฐมนตรีนะครับขอเรียงลำดับ การตอบและถามดังนี้นะครับ ลำดับที่1กระทู้ถามเเยกเฉพาะที่600นะครับของท่านอนันต์ ปรีดาสุทธิจิตต์นะครับลำดับที่2กระทู้ถามเเยกเฉพาะที่602ของท่านพิมพ์การกีรติวิลาปกรณ์นะครับลำดับที่3กระทู้ถามเเยกเฉพาะที่601ของท่านประเสริฐพงศ์สอนุวัฒน์ ลำดับที่4กระทู้ถามเเยกเฉพาะที่603ของท่านยอดชายพึ่งพร ลำดับที่5กระทู้ถามเเยกเฉพาะที่604ของท่านธิติมาฉายแสง ลำดับที่6กระทู้ถามเเยกเฉพาะที่605ของท่าน ภูริวัฒน์ใจสำราญนะครับ ก็ ไม่มีท่านใดขัดข้องนะครับ ถ้าไม่มีถือว่าที่ประชุมเห็นชอบให้ดำเนินการตามนี้นะครับ 1.3.1 กระทู้ถามเเยกเฉพาะที่600เรื่องโครงการเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือระเบียงเศรษฐกิจพิเศษ ภาคตะวันออกของท่านอนันต์ ปรีดาสุทธิจิตต์นะครับถามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม โดยสำนักงาน รัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมได้มีหนังสือแจ้งว่าท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับมอบหมายให้ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการคมนาคมนะครับท่านมนพร เจริญศรีเป็นผู้ตอบกระทู้ถามแทนตามข้อบังคับข้อ151นะครับ เพื่อประโยชน์ในการตอบกระทู้ถามเเยกเฉพาะได้อนุญาตให้ผู้แทนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมสนับสนุนข้อมูลในการตอบกระทู้ถามเเยกเฉพาะดังนี้นะครับ กระทรวงคมนาคมสำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจรนะครับท่านปัญญาชูพานิชนะครับสวัสดีครับผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งจราจร นะครับท่านที่สองท่านณัฐพงศ์วิไลเศรษฐิวานิช นะครับผู้อำนวยการสำนักงานอำนวยการความปลอดภัยนะครับ สวัสดีครับ ได้อนุญาตให้ประชาชนผู้มีส่วนร่วมเข้ารับฟังนะครับตอบคำถามคือท่าน พัชรินทร์นำพานะครับมาไหมครับสวัสดีครับ เชิญท่านอนันต์ ปรีดาสุทธิจิตต์นะครับถามท่านรัฐมนตรีคำถามแรกเลยครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผมอนันต์ ปรีดาสุทธิจิตต์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เขต 5 จังหวัดชลบุรี วันนี้นั้นต้อง กราบขอบคุณท่านประธานสภาเป็นอย่างสูงที่บรรจุระเบียบวาระการประชุมตั้งกระทู้ถามของผมเป็นอันดับแรกแล้วก็เป็น ประชุมห้องแรก ห้องนี้ด้วยครับ และต้องขอขอบคุณท่านรัฐมนตรีช่วยมนพร เจริญศรีที่ท่านสละเวลา มาตอบกระทู้ในครั้งนี้ถือว่าพี่น้องประชาชนนั้นสอบถามมา มากมายโดยเฉพาะผมเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในจังหวัดชลบุรี แล้วก็เป็นพื้นที่ของระเบียงเศรษฐกิจหรือ EC ที่ มีปัญหามากมายในหลายโครงการด้วยกัน จากรัฐบาลที่ผ่านมาครับท่านประธานสภาที่เคารพครับ จะเห็นได้ว่าภาคตะวันออกนั้นเป็นเป้าหมายหลัก ของในเรื่องเศรษฐกิจที่ รัฐบาลพยายามที่จะตั้งโครงการใหญ่ๆหรือโปรเจกต์ใหญ่ๆขึ้นมาเพื่อ ให้ประเทศไทยหรือให้ภาคตะวันออกนั้น มีค่า GDP ที่สูงขึ้นที่จริงแล้ว เมื่อประมาณเกือบ40 ปีแล้วก็มีโครงการ Eastern Seaboard ที่ มุ่งเน้นไปจังหวัดระยองแล้วก็ชลบุรี เราจะเห็นได้ว่าจังหวัดระยองนั้น จากมีโรงงานสมัยก่อนนั้นประมาณ 1,000 โรงพอ Eastern Seaboard ขึ้นไปท่าเรือล้ำลึกแต่ช่องขึ้นไปนั้นก็ เป็น 4-5,000 โรงความเจริญขึ้นมานั้นปัญหาตามมาก็คือ ปัญหาเรื่องขยะปัญหาสารพิษปัญหาเรื่องรถติดอีกมากมาย ตรงนี้มันก็ต้องเหมือนกับเหรียญมีสองด้านนะมีดีและมีเสียทำอย่างไรที่เราจะแก้ปัญหาจุดเสียให้กับพี่น้องประชาชนให้อย่างยั่งยืนได้ ต่อมารัฐบาลที่ผ่านมาก็มีโครงการ EEC หรือระเบียงเศรษฐกิจนั้น ต้องการพัฒนาอุตสาหกรรมให้ไปสู่ Thailand 4.0 ก็ถือว่าชลบุรีนั้นก็เป็นเป้าหมายหลักอีกเป้าหมายหนึ่งคือ3จังหวัดคือไม่ว่าระยองชลบุรี ฉะเชิงเทรา ปัญหาที่เกิด ทางด้านอุตสาหกรรม ปัญหาทางด้านที่เกิดการจราจร ผมก็คงจะถามคำถาม3คำถามเพียงสั้นๆผมคิดว่าท่านรัฐมนตรี ก็เคยตอบไปครั้งละก็ขอพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีหรือจังหวัดชลบุรีระยองก็ดีที่ทุกพื้นที่นั้นมีปัญหาเรื่องการจราจรถือว่าการเจริญเติบโตของ EC นั้นเมืองรองหรือ การคาบเกี่ยวของการคมนาคมนั้นรถค่อนข้างติด ทุกแทบจะพื้นที่ โดยเฉพาะ อำเภอพนัสนิคมของผม เป็นพื้นที่ที่อยู่ระหว่างกลาง จากแหลมฉบังกับ อมตะหรือต้องผ่านไปมีเส้นทางหลักเส้นทางเดียวที่จะต้องผ่านไป แปดริ้วหรือฉะเชิงเทรา คำถามแรกอยากจะถามท่านรัฐมนตรี ผ่านท่านประธานสภา โครงการ ที่จะแก้ไขให้กับพี่น้องประชาชนชาวอำเภอพนัสนิคมในเรื่องรถติดเมื่อปี 61 นั้น ถนนเลี่ยงเมืองของอำเภอพนัสนิคมนั้นได้ออกแบบเสร็จเรียบร้อยแล้วผ่าน EIA เรียบร้อยแล้วปักแนวเขตเรียบร้อยแล้วแต่ตอนนี้พี่น้องประชาชนสอบถามมาผมลงพื้นที่นั้นถามมาทุกครั้งว่า ทำอย่างไรที่จะสร้างเมื่อไหร่ที่ให้เกิดปัญหาเบาปัญหาให้รถติด มาเป็น10 ปีแล้วก็อยากจะเป็นคำถามแรกให้ท่านรัฐมนตรีตอบและให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบครับครับเรียนเชิญครับ
ครับท่านรัฐมนตรีคำถามแรกครับเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ดิฉันมนพร เจริญศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม วันนี้ดิฉันได้รับมอบหมายจากท่านสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ ท่านรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ให้มาตอบกระทู้ถามของท่านสมาชิกนะคะ ท่านอนันต์ ปรีดาสุทธิจิตต์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากจังหวัดชลบุรีพรรคเพื่อไทยค่ะ ก่อนอื่นต้องขอถือโอกาสขอบคุณสำหรับคำถามนี้ และก็ท่านได้เคยถามทางกระทรวงคมนาคมครั้งหนึ่งที่ห้องประชุมห้องใหญ่ แล้วก็ท่านก็ยังได้ กรุณาถามกระทู้แยกเฉพาะเพื่อท่านอยากจะทราบถึงความก้าวหน้าของคำถามหลังจากที่ท่านได้เคยมีคำถามนี้แล้ว แล้วก็ดิฉันต้องถือโอกาสได้สื่อสารไปถึงผ่านท่านสมาชิกไปยังพี่น้องประชาชนว่าโครงการดังกล่าว แล้วก็ความห่วงใยดังกล่าว กระทรวงคมนาคมไม่เคยนิ่งนอนใจแล้วมีความก้าวหน้าอย่างไรนะคะ ประเด็นคำถามแรกค่ะ ที่ท่านมีความห่วงใยถนนของอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรี ก็ขอนำเรียนท่านประธานอย่างนี้ค่ะว่า จังหวัดชลบุรีเป็นพื้นที่เศรษฐกิจที่สำคัญนะคะ แล้วก็อยู่ในพื้นที่ของ EEC แล้วก็เป็นยุทธศาสตร์สำคัญของประเทศ ซึ่งกระทรวงคมนาคมมีถนนที่เชื่อมโยงเส้นทางดังกล่าว รวมทั้งนะคะเป็น EEC เป็นประตูสู่การค้าของประเทศ ไม่ว่าจะเป็นของที่เชื่อมต่อท่าเรือน้ำลึกแหลมฉบัง แล้วก็ท่าเรือมาบตาพุดค่ะ ท่านประธานที่เคารพคะจะเห็นว่าเส้นทางของการเจริญเติบโตของเส้นทางเศรษฐกิจที่อำเภอพนัสนิคม เป็นเส้นทางที่มีการลงทุนมหาศาล แล้วก็เป็นการขนส่งสินค้าไม่ว่าจะเป็นขนส่งสินค้าทางบก แล้วก็เป็นการขนส่งสินค้าทางเรือ ซึ่งปัญหาดังกล่าวที่เกิดตามมาก็คือปัญหาของการจราจรติดขัดค่ะ จะขออนุญาตได้ฉายสไลด์นะคะของกระทรวงการแก้ไขปัญหาของกระทรวงคมนาคมนะคะ เริ่มจากภาพที่ให้ขอขึ้นสไลด์ภาพนี้ด้วยค่ะ นะคะจะเห็นว่าบริเวณทางหลวงหมายเลข315แล้วก็บริเวณแยกท้องคุ้งนะคะตำบลนาป่าอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีไปจนถึงแยกพนัสนิคมนะคะแล้วก็ทางหลวงหมายเลข349จากบริเวณก่อนเข้าแยกอำเภอพนัสนิคมไปจนถึงตัวเมืองพนัสนิคมนะคะมีการจราจรติดขัดมากซึ่งในช่วงธรรมดาก็จะมีการจราจรที่หนาแน่นโดยเฉพาะช่วงเร่งด่วนนะคะแล้วก็ช่วงเย็นหลังเลิกงานเนี่ย เป็นถนนเส้นเมนหลักที่ต้องใช้ร่วมกันนะคะทั้งการเดินทางของพี่น้องประชาชนรวมทั้งการขนส่งสินค้าซึ่งยอมรับว่าประชาชนก็ได้ร้องขอเรื่องของการแก้ไขปัญหาดังกล่าวฉันขออนุญาตว่าขณะที่ยังมีปัญหาอยู่กระทรวงคมนาคมจึงมีวิธีการที่จะดำเนินการแก้ไขปัญหาดังกล่าวใน2มิติค่ะมิติแรกค่ะเป็นเรื่องของมิติโครงสร้างพัฒนาพื้นฐานที่สามารถแก้ไขปัญหานี้ได้อย่างยั่งยืนนั่นก็คือดำเนินการโครงการก่อสร้างสายใหม่นะคะสายเลี่ยงเมืองพนัสนิคมซึ่งโครงการดังกล่าวนะคะก็จะมีการขนส่งสินค้าที่จะเกิดความสะดวกแล้วก็รวดเร็วซึ่งเส้นทางดังกล่าวก็จะมีการขยายถนนเป็น4ช่องจราจรเป็นถนนวงแหวน รอบอำเภอพนัสนิคมแล้วก็เป็นเส้นทางในการขนส่งสินค้าจากตัวของอำเภอเข้าไปสู่เส้นทางของจังหวัดชลบุรีค่ะโดยแผนการดังกล่าวนะคะระยะทางประมาณ41กิโลเมตรนะคะวงเงินลงทุน 14,190 ล้านบาทแบ่งเป็น3เส้นทางนะคะขณะนี้ได้ศึกษาความเหมาะสมหรือ EIA เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ท่านประธานคะในอีกสายหนึ่งคือสายถนนเลี่ยงเมืองทางด้านใต้ระยะทาง 19.3 กิโลเมตรนะคะอยู่บริเวณ วัด มาโป่งตำบลมาโป่งอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีนะคะมีเส้นทางแล้วก็ผ่านเส้นทางตรงสถานีอนามัยบ้านน้ำซับนะคะตำบลหนองเฮี้ยงอำเภอพนานิคม วงเงินโครงการก่อสร้าง 5,500 ล้านบาทค่ะ โดยเฉพาะเส้นทางนี้นะคะมีค่าเวนคืน 1,800 ล้านบาทแล้วก็ค่าก่อสร้าง 3,700 ล้านบาทปัจจุบันนี้นะคะได้มีการวางแนวเขตทางซึ่งจะต้องได้รับการจัดสรรงบประมาณตามร่างพรบปี 2569 ขณะนี้โครงการดังกล่าวแล้วก็งบประมาณจำนวนดังกล่าวอยู่ในเล่มขาวคาดแดงซึ่งขณะนี้ได้ผ่าน ในชั้นของรับหลักการของสภาผู้แทนราษฎรไปเรียบร้อยแล้วอยู่ในชั้นการพิจารณาของอนุกรรมาธิการในวาระที่2นะคะเราได้ใส่งบประมาณในปี 2569 เป็นค่าเวนคืนที่ดินจำนวน 1,000 ล้านบาทนะคะแล้วพอเราเสร็จค่าเวนคืนในช่วงนี้ก็จะ ได้วางแนวทางที่จะจัดสรรงบประมาณในปี 2570 ในปีที่เหลือแล้วก็ปี 2571 ในส่วนที่เหลือโอกาสต่อไปนะคะ ขออนุญาตไปที่สายทางเลี่ยงเมืองพนัสนิคมด้านตะวันออก ซึ่งถนนเลี่ยงเมืองทั้งนี้จะมี3ทางเลี่ยงเมืองก็คือดังด้านใต้ แล้วก็ทางทิศตะวันออก แล้วก็ทางทิศตะวันตกนะคะ หันกลับมาดูค่ะในเส้นทางทิศตะวันออกค่ะ ระยะทาง 12 กิโลเมตรนะคะ เริ่มต้นที่บริเวณหน้าสถานีอนามัยบ้านน้ำซับไปที่ตำบลหนองเหียง อำเภอพนัสนิคม จุดสิ้นสุดที่วัดโคกเพาะตำบลโคกเพาะอำเภอพนัสนิคมนะคะ วงเงินก่อสร้างทั้งสิ้น 2,735 ล้านบาท ตรงเส้นทางด้านตะวันออกนะคะ มีค่าเวนคืนนะคะ ทั้งสิ้น 605 ล้านบาท และค่าก่อสร้างทั้งสิ้น 2,130 ล้านบาท ในเส้นทางตรงนี้เราจะขอรับการจัดสรรในงบประมาณปี 2570 นะคะ และก็เมื่อจัดสรรค่าเวนคืน 2,170 แล้ว ก็จะเริ่มดำเนินการก่อสร้างในปี 2571 ค่ะ หันกลับมาดูทางด้าน ท่านที่ตะวันตกนะคะ มีระยะทางทั้งสิ้น 9.9 กิโลเมตร มีจุดเริ่มต้นโครงการที่บริเวณวัดโคกเพาะนะคะ ตำบลโคกเพาะเช่นเดียวกันนะคะ มีจุดสิ้นสุดที่วัด มาบโป่ง ตำบลมาบโป่ง อำเภอพานทอง จังหวัดชลบุรี ซึ่งตรงนี้เป็นวงแหวนรอบนอก มีวงเงินโครงการก่อสร้าง 2,255 ล้านบาท มีค่าเวนคืนตรงนี้นะคะ 515 ล้านบาท และมีค่าก่อสร้างทั้งสิ้น 1,740 ล้านบาท จะเสนอค่าเวนคืนให้ในปี 2570 ก็คือปีหน้า แต่จะไปดำเนินก่อสร้างในปี 2572 ที่ดิฉันฉายภาพให้เห็นถึงแต่ละช่วงเพื่อท่านสมาชิกจะได้เข้าใจและมองเห็นภาพว่ากระทรวงคมนาคมเองไม่ได้ละเลยในการที่จะดำเนินการก่อสร้างซึ่งเป็นโครงการขนาดใหญ่ หันกลับมาดูค่ะว่ามิติแรกมิติในเรื่องของการก่อสร้างที่แก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืน พอมาดูมิติที่2ค่ะ เป็นเรื่องของการทำอย่างไรที่จะลดปัญหาการแก้ไขปัญหาจราจรที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ จากสภาพจราจรที่เราเห็นนะคะ เราก็จะมีช่วงเร่งด่วนนะคะ แล้วก็ช่วงที่บริเวณทางแยกเราก็สามารถเข้าไปแก้ไขปัญหาในระยะเร่งด่วนในก็คือทางแยกเนี่ยปกติจะมีรถที่จะมีความหนาแน่นนะคะ ประมาณ 2-4 นาทีเนี่ยจะทำให้การจราจรเนี่ยล่าช้านะคะ ทางสนข.เองก็ได้ศึกษาแนวทางการแก้ไขปัญหาดังกล่าวว่าทำยังไงที่จะแก้ไขปัญหาให้มีประสิทธิภาพ แล้วก็สามารถให้รถเนี่ยโฟลว์ได้เร็วขึ้นนะคะ นั่นก็คือประเด็นแรกค่ะ เราก็มีการปรับสัญญาณไฟจราจรนะคะ ให้สอดคล้องกับ ปริมาณรถในช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นนะคะ แล้วก็จัดเรื่องของการจุดกลับรถและพิจารณาจำนวนจุดตัดกระแสจราจรให้เร็วขึ้นนะคะ นอกจากนั้นแล้วก็พยายามติดป้ายและเครื่องหมายจราจรให้ครบถ้วนทุกช่องทางในบริเวณที่ก่อนที่จะถึงทางแยกเพื่อให้ผู้ขับขี่นะสามารถเห็นป้ายได้ชัดเจนว่าใกล้จะถึงทางแยกต้องชะลอความเร็วและให้รถที่จอดรอที่จะมีสัญญาณไฟเร่งรถให้มีจำนวนเร็วยิ่งขึ้นเพื่อไม่ให้มีการจราจรติดขัดนานในช่วงทางแยกนั้นๆค่ะ นอกจากนั้นก็ต้องได้มีการกวดขันวินัยของการจราจรโดยเฉพาะห้าม เดินในขณะที่รถบรรทุกวิ่งผ่าน แล้วก็นำเรื่องของเทคโนโลยีระบบขนส่งอัจฉริยะนะคะ เข้ามาช่วยในการจัดการบริหารจราจรค่ะ นอกจากนั้นท่านประธานที่เคารพค่ะ จากผลการศึกษาว่าในบริเวณช่วงเร่งด่วนนะคะ ช่วงเช้าเราก็ได้มีการ จากเดิมนะคะ จากรถที่เช้าเนี่ย3นาที แล้วก็ ต่อคันเนี่ยก็ประมาณ1นาทีต่อคัน ในช่วงเย็นจาก4นาทีต่อคันก็ลดลงเหลือ2นาทีต่อคัน ซึ่งจากกระบวนการศึกษาทั้งหมดนะคะ เป็นระยะเวลาของการแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วน แล้วก็ปัจจุบันนี้ค่ะ นอกจากนั้นค่ะ ปัญหาทั้งหมดนะคะ อย่างที่ดิฉันกราบเรียนว่าในระยะ ยาวอย่างยั่งยืน แล้วก็ระยะที่เกิดขึ้นนี้ จึงมีแนวทางในการแก้ไขปัญหาดังที่ฉันได้กราบเรียน ซึ่งกระทรวงคมนาคมเองเราเข้าใจในทุกมิติ แล้วก็ได้เตรียมการในการแก้ไขปัญหาเหล่านี้ โดยเฉพาะความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนของพี่น้องประชาชน ดิฉันขออนุญาตตอบคำถามแรกของท่านสมาชิกค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณรัฐมนตรีครับเชิญท่านสมาชิกคำถามที่2ครับ
ครับก่อนอื่นท่านประธานต้องขอขอบคุณท่าน กระทรวงคมนาคมและท่านรัฐมนตรีที่ มีความเป็นห่วงใยพี่น้องชาวอำเภอพนัสนิคมคงจะ ได้ดูใน YouTube โครงการนี้ได้คืบหน้าถึงขนาดไหนแล้วก็ถือว่า คงจะแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนชาวอำเภอพนัสแบบยั่งยืน ต้องขอขอบคุณท่านรัฐมนตรีเป็นอย่างสูงนะครับคำถามที่สองนะครับท่านรัฐมนตรีครับก็คงจะเป็น ความเจริญก้าวหน้าหรือความล่าช้าส่วนหนึ่งที่ ในโครงการของ EC เรื่องสนามบินอู่ตะเภา โครงการนี้ผมว่าเป็นโครงการที่ใหญ่ที่จะ รองรับ ผู้ท่องเที่ยว รองรับ อาจจะมีศูนย์การซ่อมเครื่องบินอาจจะที่ใหญ่ที่สุดในโลก พี่น้องประชาชนสอบถามมาทำไมโครงการ ล่าช้า จะทำให้การเติบโตหรือ จะสู้ต่างประเทศไม่ได้ก็นำเรียนท่านถามท่านประธานสภาผ่านถึงท่านรัฐมนตรีด้วยครับ
ครับเชิญท่านรัฐมนตรีคำถามที่2ครับ
ค่ะ ต้องขอขอบคุณสำหรับคำถามที่2นะคะท่านประธานคะในเรื่องของการก่อสร้างสนามบินอู่ตะเภาที่มีความล่าช้าก็ขออนุญาตนำเรียนนะคะว่านโยบายของรัฐบาลทำอย่างไรที่จะพัฒนาสนามบินคือมิติทางเดินอากาศเนี่ยให้เป็น Aviation Hub ของการเดินทางทางอากาศนะคะซึ่งกระทรวงคมนาคมเองเราเองก็มีแนวทางที่จะพัฒนาสนามบินต่างๆให้มีความเจริญเทียบเท่ากับ นานาอารยประเทศซึ่งขออนุญาตนำเรียนนะคะว่าปัจจุบันสนามบินที่เป็นสนามบินหลักของประเทศก็มีอยู่2สนามบินคือสนามบินสุวรรณภูมิและก็สนามบินดอนเมืองนะคะซึ่งในนโยบายของกระทรวงคมนาคมเองนะคะเราก็จะทำอย่างไรเดิมทีท่าอากาศยานอู่ตะเภาเนี่ยเป็นท่าอากาศยานที่ใช้ในภารกิจด้านความมั่นคงอยู่ภายใต้ความรับผิดชอบของกองทัพเรือนะคะไม่ได้อยู่ในความรับผิดชอบของกระทรวงคมนาคมค่ะแต่ปัจจุบันเนี่ยกองทัพเรือเนี่ยได้ใช้ สนามบินอู่ตะเภาแห่งนี้เป็นท่าอากาศยานในเชิงพาณิชย์นะคะแล้วก็เพื่อรองรับการเจริญเติบโตของอุตสาหกรรมการบินของประเทศนะคะโดยสัญญาก่อนของการพัฒนาสนามบินอู่ตะเภาเนี่ยอยู่ภายใต้การกำกับของคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือสกพอ.นะคะโดยมีพื้นที่โครงการเนี่ย 6,500 ไร่นะคะตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านฉางจังหวัดระยองแล้วก็มีแผนพัฒนาอยู่ 11 กิจกรรมนะคะมีทางวิ่ง 2 ทางวิ่งแล้วก็มีศูนย์ซ่อมท่าอากาศยานหรือ MRO นะคะมีผู้โดยสาร หลังที่ 3 ที่ 4 แล้วก็เป็นศูนย์ขนส่งสินค้าแล้วก็ศูนย์ โลจิสติกในสนามบินดังกล่าวนะคะซึ่ง ทางท่านสมาชิกได้มีความห่วงใยว่า ทำยังไงสนามบินนี้มีความล่าช้าก็ขออนุญาตว่าขณะนี้นะคะการดำเนินการของสนามบินนี้นะคะเป็นสัญญาร่วมลงทุนระหว่างเอกชนกับหน่วยงานผู้รับผิดชอบโครงการนะคะซึ่งเงื่อนไขความก้าวหน้าตรงนี้ก็เป็นเรื่องของ การขนส่งรถไฟฟ้า3สนามบินซึ่งขณะนี้นะคะอยู่ในระหว่างการเจรจาและกับเอกชนในเรื่องของการผ่อนปลนในเรื่องของการพัฒนาโครงการเช่นอาคารค่าโดยสารชำระค่าเช่าต่างๆนะคะฉันขออนุญาตนำเรียนถึงความคืบหน้าค่ะว่าขณะนี้นะคะ ในเรื่องดังกล่าวอยู่ในการพิจารณาของคณะกรรมการ แล้วก็อยู่ในเป็นหนึ่งในโครงการพัฒนาความเร็วสูงของ3สนามบินนะคะซึ่งจะเป็นการเชื่อมต่อระหว่างสนามบินอู่ตะเภาสนามบินดอนเมืองแล้วก็สนามบินสุวรรณภูมินะคะก็อยู่ในระหว่างการพิจารณาของกฤษฎีกาถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรนะคะก็จะมีฉันจะได้นำเรียนให้กับทางท่านสมาชิกนะคะซึ่งขณะนี้ได้มีการตรวจสอบพบว่าภายในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะการรถไฟแห่งประเทศไทยก็จะเสนอสำเนาจะเสนอร่างสัญญาฉบับนี้ที่มีการแก้ไขแล้วก็ส่งให้ครม.พิจารณาภายในเดือนสิงหานี้นะคะถ้าครม.ผ่านการพิจารณาแล้วการรถไฟแห่งประเทศไทยก็จะแจ้งให้เอกชนเนี่ยทำสัญญาดำเนินการก่อสร้างทันทีภายในเดือนกันยายนปี 2568 แล้วก็จะมีการก่อสร้างภายใน 5 ปีนะคะก็เสร็จภายในปี 2573 และสามารถเปิดให้บริการได้ภายในเดือนกันยายนปี 2573 ก็ขออนุญาตให้ทางท่านสมาชิกได้นำเรียนพี่น้องประชาชนว่าถ้าเกิดโครงการดังกล่าวได้เกิดขึ้นแล้วก็เป็นผลสำเร็จนะคะก็จะทำให้การขยายพัฒนาเศรษฐกิจในภาคตะวันออกมีความเจริญแล้วก็ส่งให้ GDP ได้ มีปริมาณที่สูงขึ้นแล้วก็อำนวยความสะดวกให้พี่น้องประชาชนในทุกมิติไม่ว่าจะเป็นเรื่องมิติทางรางมิติทางอากาศมิติทางขนส่งทางบกและมิติทางเรือที่ท่าเรือแหลมฉบังแล้วก็ท่าเทียบเรือมาบตาพุดค่ะขอบคุณค่ะ
เอานะ ครับขอบคุณท่านรัฐมนตรีและขอบคุณท่านสมาชิกนะครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ นิดนึงครับท่านประธานต้อง
เชิญครับเชิญ
ที่จริงแล้วคำถามมันที่ สองที่สามก็พ่วงกันนะฮะ ก็ไม่เป็นไรฮะก็เป้าหมายคือปัญหาเรื่องรถติดซะมากกว่าฮะก็ต้องขอขอบคุณท่านประธานสภาท่านรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่ง พี่น้องประชาชนได้กระจ่างครับขอขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ ต่อไปนะครับ